เอา เอาละครับเอาละครับพี่น้องครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเอา เอามาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับโอ้ถือปลาใหญ่ครับพี่น้องครับปลาใหญ่ ปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่ครับพี่น้องครับปลาใหญ่ ทั้งผลกับเตรียมความพร้อมแล้วครับ เตรียมความพร้อมแล้วครับ ปลาอีหยังน้อนี่น้อพี่น้องครับ เพิ่นให้สัญญาณมือแล้วว่าให้ดึงนะครับเอาพี่น้องครับนี่นี่นี่เพิ่นแลนลงมาพี่แล้วครับพี่น้องครับเอา ลงไปข้างล่างแล้วครับพี่น้องครับ เป็นจังไดบ้านนี่ มาลุ้นกันครับปลาใหญ่ เอาละ เอามาลุ้นกันนะครับพี่น้องครับ ว่าสิอยู่หรือบ่อยู่นะครับปลาตัวนี้ ปลาใหญ่แน่นอนครับตัวนี้ เอาเบิ้งขั้นเบ็ดเพิ่นเด้อพี่น้องใหญ่หรือบ่ใหญ่เอาเบิ้งเอาครับ เอาลุ้นกันครับเอา ดึงแล้วทั้งพุ่นก็เตรียมความพร้อมแล้วครับพุ่น ไปใกล้ๆกันครับ เอาละเป็นยังไง เอาถอดเสื้อแล้วครับผู้หนึ่ง นาสิลงไปแล้วล่ะครับ ตกเบ็ดนะครับตกปลาอยู่เขื่อนราษีไศลนะครับ นาสิถูกปลาใหญ่ครับพี่น้องครับ เตรียมความพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ มันปลาอหย่างน้อยเนาะถึง พอ เอาเตรียมถอดเสือลงแล้วครับพี่น้องครับมันสิลงไปเอาเลยนะครับ แต่ว่าน้ำแรงนะครับพี่น้องครับน้ำนี่แรงแห้ง
เออไกลละ มองมองเพิ่นดึงหามันจะเห็นเป็นปลา
เอาละครับเอาละครับดึงมาแล้วดึงมาแล้วครับ ดึงมาแล้วครับมาลุ้นกันครับ
มันบ่ยอมออกมา
ปลามันบ่เข้าเลยบ่ครับ เอาได้แล้วต้นโอ้ปลายังล่ะครับพี่น้องนั่นได้แล้วได้แล้วโอ้ มาแล้วครับแม่นปลายังครับเนี่ย ปลาบึกว่าหรือปลาสวาย โอ้ยโอ้ยหลุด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 
หลังชุดเขียวไปไป
บ่
แต่ตัวมันใหญ่ที่สงสารมันไม่ของ
อืม โอ้ได้แล้วครับรุ่นแล้วครับพี่น้องครับได้ได้ได้ครับพี่น้องครับ อ้าวขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ ขึ้นมาแล้วครับได้แล้วบานนี้อ่ะ โอ้คุ้มค่าครับกับการเหยื่อกับการดึงครับได้ตัวบักใหญ่เลยครับ หาปลาเขื่อนราษีไศลนะครับตกปลา เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ได้ขึ้นมาแล้วครับอ้าวเพิ่นกำลังเอาขึ้นมาแล้วครับเพิ่น นี่ครับได้ขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วพี่น้องครับตัวบักใหญ่เลยครับ